ไปที่ปลายนะครับ
ไป โอเค จะรอที่ด่านครับ สวัสดีทุกคน ตอนนี้เรากำลังจะไป ที่ไหนสักที่หนึ่ง <laughs> ไม่ใช่แต่เราไปทางปลายใช่ไหม
อำเภอปาย ใช่
เราไม่วิ่งทางดำค่ะ เราวิ่งทางดิน ทางเนี้ยตลอดเส้นทาง
จากดอยดำเราวิ่งทางลัดไป
เก็บ ของลงในกระเป๋า เตรียมเสื้อผ้าและรองเท้า ของใช้แยกใส่ให้ลงตัว ยาแก้ปวดหัวยากันยุงถุงขยะ
เป็นโค้งรูปตัว งูกิงกองนะครับ ไม่ใช่ตัว S
ตื่นแต่เช้าออกเดินทาง
นี่นะครับ นี่คือโปรโมชั่นช่วงโค้งนะครับ
ไป กับคนที่รู้ใจ
หมดแล้วครับ
กางแผนที่เราเลือกจุดหมา
นี่เราเลือกลายผิดนะเลือกลายผิดเลือกลายถูกนะ
ย ปักหมุด ที่ปลายทาง NK on Tour พากันไปเที่ยว NK on Tour มาพากันไปเที่ยวกัน ต้นสนที่ขึ้นเรียงราย วิวสวยๆ ดอกไม้เหลืองแดงสลับใบ
ยังไหวอยู่ไหมคะ
ได้มาเห็นแล้ว
ยังไหวอยู่ครับ
โอเค
สบายใจ นั่งดูพระอาทิตย์ตกดิน อากลมเริ่มเย็นลง
จุดสกัด
สายลมพัดเบาเบา
7 ต้น
ทำให้เราได้อยู่กับธรรมชาติ
มา
NK on
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
พากันไปเที่ยว
นั่ง มีบ้านเล็กๆด้วย
NK on Tour มาพากันไปเที่ยวกัน
อพปบ้าน
NK on Tour พากันไปเที่ยว
ที่นี่เขาใช้อยู่
NK on Tour
ระวัง
มาพากันไปเที่ยวกัน
สังกะสีเพียบ
โอ้โห นี่สวยนะเนี่ย
สวย
ดูดิ
นะ เดินทางไปกิน อาหารกลางวัน ชื่อร้านลาบอร่อยที่สุดในโลก
ลาบ น้ำแม่น้ำปาย ที่นี่นะครับ
จริงด้วย
ที่นี่บ้านวังปลา
ของลงในกระเป๋า เตรียมเสื้อผ้าและรองเท้า ของใช้แยกใส่ให้ลงตัว ยาแก้ปวดหัวยากันยุงถุงขยะ
มาถึงด่านตรวจที่จะไปขุนแม่ยะนะครับ เดี๋ยวเรามาถึงด่านตรวจปุ๊บแล้วเราก็จะเลี้ยวขวา ลงไปขุนแม่ยะ ลองดูซิว่าเราจะ ไปยังไงนะครับ จุดตรวจสภ.ปาย ครับปาย
กันไปเที่ยว NK on
อ้าว
มาพากันไปเที่ยวกัน ต้นสนที่ขึ้นเรียงราย วิวสวยๆที่ริมทาง ดอกไม้เหลืองแดงส
โอ้ย
ได้มาเห็นแล้วสบายใจ นั่งดูพระอาทิตย์ตกดิน ลม
ทุกคนทางนี้เป็นทางสำหรับออฟโรดนะครับ เส้นนี้นี่ต้องกด 4 wheel drive ขึ้นมาลง อันตรายครับรถธรรมดาไม่แนะนำให้วิ่งนะครับ เรากำลังจะไปขุนแม่ยะ จะไปซึมซับธรรมชาติที่นั่นกันนะครับว่าจะสวยงามแค่ไหนนะครับ ถึงแล้วครับทุกคน กับทริปที่เราเรียกว่าตามล่าพญาเสือโคร่ง
ทางโน้นหรือทางนี้ชักรู้เหรอ
อ้าว เลี้ยวซ้ายหรือเลี้ยวขวา โอเค thank you
ไปเที่ยวกัน
อ้าวรถจอด ข้างบนเหรอคะนู่นๆ ขึ้นข้างบนไหม อ๋อไม่ขึ้นไม่ขึ้นค่ะไม่ขึ้น
เก็บ ของลงในกระเป๋า เพราะ แสงที่อบอุ่น แสงสีทองผ่านพ้น ทิวเขา น้ำค้างบนยอดไม้เปล่งประกาย วิบวับ ดังดวงดาว อบอุ่นใจ
ทุกคนตอนนี้เรากำลังเดินทางกลับจากดอยแม่ยะนะครับขุนแม่ยะ
เก็บ ของลงในกระเป๋า เตรียมเสื้อผ้าและรองเท้า ของใช้แยกใส่ให้ลงตัว ยาแก้ปวดหัวยากันยุงถุงขยะ ตื่นแต่เช้าออกเดินทาง ไปกับคนที่รู้ใจ กางแผนที่เราเลือกจุดหมายปักหมุดที่ปลายทาง NK on Tour พากันไปเที่ยว NK on Tour มาพากันไปเที่ยวกัน ต้นสนที่ขึ้นเรียงราย วิวสวยๆที่ริมทาง ดอกไม้